หนึ่งในศิลปินดาราที่หันมาใส่ใจและทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมากกว่า สิบ ปี คุณเชอรี่เข็มอัปสรสุริสุขะ รวมเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่จะช่วยกันผลักดันแคมเปญ CF-Hotels นอนชิลฟิลรักโลก สร้างกระแสความต้องการเดินทางท่องเที่ยวรักโลกในกลุ่มนักท่องเที่ยว
อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่เชอรี่ได้มาร่วมในกิจกรรมของ CF-Hotels นะคะซึ่งครั้งนี้นะคะมาไกลถึงกระบี่เลยค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ก็เหมือนได้มาฟังผู้ประกอบการเองว่าแบบเออ CF-Hotels ช่วยเขายังไงในแง่ของการที่จะลดคาร์บอนฟุตปรินท์จากการทำธุรกิจโรงแรมนะคะใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชอรี่เชื่อมากๆเลยว่าการเลือกที่เที่ยวที่ธรรมธรรมชาติสวยงามอ่ะเป็นเหมือน destination ที่คนก็มักจะเลือกจะไปเที่ยวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนเนาะที่ต้องช่วยกันให้สภาพ สิ่งแวดล้อมมันยังสวยงามอยู่อ่ะเพื่อการท่องเที่ยวก็ยังคงดำเนินต่อไปได้และเราก็ยังจะ enjoy ความสวยงามของธรรมชาติได้อยู่ไปอย่างยาวๆเลยนะคะก็อยากให้มาช่วยแล้วก็สนับสนุนด้วยกันค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเดินหน้าประชาสัมพันธ์แคมเปญ CF-Hotels นอนชิลฟิลรักโลกที่จังหวัดกระบี่ สวรรค์แห่งการพักผ่อน แค่เลือกพักกับโรงแรม CF-Hotels ก็สามารถรักโลกได้แล้ว กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก นับเป็นเมืองที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มแข็งนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน วางแผนการพัฒนาจังหวัดที่สอดคล้องกับนโยบาย ยกระดับคุณภาพอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยของททท.ค่ะนางสาวโสรยาหอมชื่นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่กล่าวว่า ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวรักโลกและการให้ความสำคัญเรื่องการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกพร้อมสนับสนุนให้จังหวัดกระบี่บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและมุ่งมั่นสานต่อโครงการเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกและลดคาร์บอนฟุตปรินท์ส่งเสริมความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปรับตัวให้เท่าทันต่อบริบทการเปลี่ยนแปลงตามกรอบความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทยและสหประชาชาติประจำประเทศไทยค่ะกิจกรรมส่งเสริมการตลาดของททท.ที่ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมและที่พัก CF-Hotels เข้าร่วม ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนโรงแรมที่เปิดบัญชีในแพลตฟอร์ม CF-Hotels แล้วมากกว่า สี่ร้อย แห่งค่ะ และสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากถึง หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการปรับแนวทางการดำเนินธุรกิจของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยค่ะในจังหวัดกระบี่ของเรานะคะก็มีโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะมากกว่า สี่สิบ โรงแรมนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะทางททท.ต้องการที่จะใช้จังหวัดกระบี่เป็นต้นแบบในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของประเทศไทยค่ะ
จังหวัดกระบี่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีเสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม รวมขับเคลื่อนกระบี่โกกรีนมานานนับสิบปีแล้วล่ะค่ะ แคมเปญ ซี เอฟ Hotels นี้จึงเป็นโอกาสสำคัญของกระบี่ในการต่อยอดและเพิ่มโอกาสทางการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนค่ะ